วันนี้จะมาพูดแนวคิดของแจ๊คหม่ากันนะครับ แนวคิดแจ๊คหม่าเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงแจ๊คหม่าก่อนนะครับ แจ๊คหม่าเนี่ยเป็นประธานบริษัทอาลีบาบา เป็นผู้ประกอบการชาวจีน คนแรกที่ได้ปรากฏอยู่บนหน้าปกหนังสือ Forbes Magazine และได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่รวยที่สุดในโลกนะครับ ในช่วงที่เขานำบริษัทอาลีบาบาเข้าตลาดหุ้นเนี่ยก็ เป็นคนที่รวยอันดับหนึ่งของประเทศจีนเลย แล้วก็ติดอันดับโลกเลยนะครับ ประสบการณ์ของแจ็คหม่าเนี่ย ก่อนที่ผมจะก่อตั้งอาลีบาบา ผมเชิญเพื่อน 24 คนมาที่บ้าน เพื่อพูดคุยกับเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจ หลังจากพูดคุยไปได้ 2 ชั่วโมง พวกเขายังงงไม่หาย อาจเป็นเพราะผมยังสื่อสารได้ไม่ชัดเจนมากนักในตอนนั้น เพื่อนจำนวน 23 คนจากทั้งหมด 24 คน บอกให้ผมยกเลิกความคิดนั้นไปซะ ด้วยหลายเหตุผล เช่น ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต และผมยังไม่มีเงินทุนสำหรับบริษัทสตาร์ทอัพด้วยซ้ำ และเหตุผลอื่นๆอีกมากมาย มีเพียงเพื่อนคนเดียวเท่านั้นที่บอกผมว่า ถ้าหากนายอยากจะทำก็ลองทำ ถ้าหากมันไม่เป็นอย่างที่นายหวัง นายก็แค่กลับไปทำงานเดิมที่นายทำก่อนหน้านั้นก็ได้ ผมคิดถึงคำพูดนี้ตลอดคืนนั้น และในเช้าวันต่อมา ผมตัดสินใจที่จะลงมือทำ แม้หากว่าเพื่อนทั้งหมดของผมจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ในช่วงแรกของการก่อตั้งทั้งครอบครัวและเพื่อนต่างๆ ก็ไม่เห็นด้วยกับผมเลย เมื่อมองย้อนกลับไปผมตระหนักว่าสิ่งที่เป็นแรงผลักดันที่สุดไม่ใช่ความมั่นใจในพลังของโลกอินเทอร์เน็ต แต่เป็นคำคำนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ ประสบการณ์ที่ได้มาถือว่าเป็นความสำเร็จของมันเอง คุณจำเป็นต้องลองทำ ถ้าหากไม่สำเร็จคุณก็แค่กลับไปทำงานเดิมของคุณก็แค่นั้น เหมือนกับคำกล่าวของ T.E. Lawrence ที่กล่าวไว้ว่า ทุกๆคนฝันแต่ไม่เท่ากัน คนที่ฝันตอนกลางคืนในฝุ่นคลุ้งแห่งการ หลับถอยของจิตใจนั้น ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าฝันนั้นไม่ได้มีอะไร แต่ผู้ที่ฝันในเวลากลางวันนั้นเป็นคนที่อันตราย เพราะเขาจะโลดแล่นในความฝันด้วยดวงตาที่เปิดกว้าง และทำให้มันเป็นไปได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมทำได้ และผมได้ทำ ผู้คนที่ล้มเหลวในชีวิตต่างมีเหตุการณ์ หรือมีสาเหตุต่างๆด้วยกัน 4 อย่างก็คือ 1. มองไม่เห็นโอกาส 2. ดูถูกโอกาส 3. ขาดความเข้าใจ 4. ลงมือช้าเกินไป ความยากจนเพราะคุณไร้ซึ่งความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานทำให้ชีวิตของคนเรามีความหมาย เป็นเป้าหมายที่งดงามในชีวิตที่เราควรจะมี ในโลกนี้มีเรื่องมากมายที่ยากเกินจะคาดเดา แต่ในโลกนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เช่นกัน ความทะเยอทะยานของคนคนหนึ่งเป็นตัวกำหนดอนาคตของคนคนนั้น ต่อมาจะเป็นบทเรียนจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจของแจ๊คหม่านะครับ ความผิดพลาดที่ผมเสียใจที่สุด เมื่อปี 2001 เนี่ย ผมทำผิดพลาดอย่างหนึ่งคือผมบอกกับผู้ร่วมงานจำนวน 18 คนที่ร่วมเดินทางกับผม ในตอนแรกว่าตำแหน่งที่พวกเขาสามารถทำได้สูงสุดคือระดับการจัดการเท่านั้น ส่วนตำแหน่งประธานรองประธานและตำแหน่งสูงๆอื่นๆ ผมจะจ้างบุคคลภายนอกเข้ามาแทน หลายปีต่อมา คนเหล่านั้นที่ผมจ้างลาออกไป ส่วนคนที่ผมสงสัยในความสามารถทั้ง 18 คนกลายมาเป็นรองประธานและกรรมการบริษัทแทน ความเชื่อในหลักการ 2 ประการคือ ทัศนคติของคุณสำคัญกว่าความสามารถของคุณ การตัดสินใจของคุณสำคัญกว่าความสามารถของคุณ แน่นอนว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนคิดออกมาเหมือนกันได้ แต่คุณสามารถทำให้ทุกคนคิดถึงเป้าหมายเดียวกันได้ อย่าคิดว่าคุณจะสามารถทำให้ทุกคนคิดเหมือนกันได้ นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ 30% คือจำนวนคนที่จะไม่เชื่อในตัวคุณ อย่าให้คนอื่นทำงานเพื่อคุณ แต่จงให้พวกเขาทำงานเพื่อเป้าหมายเดียวกัน เป็นการง่ายที่คุณจะรวมบริษัทให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้เป้าหมายเดียวกันมากกว่าเป็นหนึ่งเดียวภายใต้คนคนเดียว สิ่งที่ผู้นำมีแต่พนักงานไม่มี ผู้นำไม่ควรเปรียบเทียบทักษะของตนเองกับทักษะของพนักงาน เพราะพนักงานควรมีทักษะในการทำงานมากกว่าคุณ ถ้าหากพวกเขาไม่มีทักษะในการทำงานเหล่านั้น แสดงว่าคุณจ้างคนผิด สิ่งที่ทำให้ผู้นำโดดเด่นกว่าพนักงานคือ ผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์และมองเห็นอนาคตได้ดีกว่าพนักงาน ผู้นำต้องอดทน จูงใจพนักงานได้และไม่ยอมแพ้ ผู้นำต้องยอมรับความล้มเหลวได้ คุณสมบัติของผู้นำที่ดีหลักๆ คือ มีวิสัยทัศน์ แรงจูงใจและความสามารถ อย่ายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ผู้คนควรเข้าใจว่าการเมืองกับธุรกิจไม่ควรเป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อคุณอยู่ในเกมการเมือง จงอย่าคิดเรื่องเงิน เมื่อคุณอยู่ในธุรกิจจงอย่าคิดเรื่องการเมือง เมื่อเงินบวกกับอำนาจทางการเมืองมันก็เหมือนกับระเบิดเวลาดีๆนี่เอง แง่คิดสำหรับผู้ประกอบการใหม่ ความล้มเหลวคืออะไร ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการยอมแพ้ ความยืดหยุ่นคืออะไร เมื่อคุณผ่านความยากลำบาก ความผิดหวัง และเศร้าโศกมาได้ ตอนนั้นคุณจะเข้าใจเอง หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของเราคือขยันให้มากขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น และทะเยอทะยานเหนือผู้อื่น มีแต่คนโง่ที่ใช้ปากพูด คนฉลาดใช้สมอง คนที่ยิ่งใหญ่ใช้หัวใจ เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ผมบอกกับตัวเองเสมอว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน แต่คนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต เราเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆกว่าเพื่อคนอื่นๆ ถ้าหากคุณใช้เวลาทั้งชีวิตทำงาน คุณจะต้องเสียใจแน่นอนในสักวันหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากมายสักเพียงใด แต่คุณต้องจดจำไว้เสมอว่าคุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ถ้าหากคุณทำงานตลอดเวลา แน่นอนว่าสักวันหนึ่งคุณต้องเสียใจ คู่แข่งและการแข่งขัน คนที่แข่งขันกับคู่แข่งอย่างเอาเป็นเอาตายล้วนแต่เป็นคนโง่สิ้นดี ถ้าหากคุณมองว่าทุกคนคือศัตรู คนทุกคนรอบตัวคุณจะกลายเป็นศัตรูของคุณ ถ้าหากคุณแข่งขันกับผู้อื่น อย่าใช้ความเกลียดชัง ความเกลียดชังมีแต่ทำลาย คู่แข่งก็เหมือนกับการเล่นหมากรุก ถ้าคุณแพ้เราก็เล่นรอบใหม่ คู่แข่งทั้งสองไม่ควรสู้กันเอง นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่แท้จริงไม่มีศัตรู เมื่อพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ โลกและโอกาสก็เปิดกว้างสำหรับพวกเขา อย่าบ่นจนเป็นนิสัย ถ้าหากคุณบ่นนานๆครั้งนั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าหากมันกลายเป็นนิสัยแล้วจะเป็นเรื่องแย่ คนควรสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จล้วนไม่ใช่คนที่เอาแต่พร่ำบ่น โลกนี้ไม่สนหรอกว่าคุณจะพูดอะไร แต่แน่นอนว่าโลกนี้จะไม่ลืมว่าคุณได้ทำอะไรลงไปบ้าง คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการ โอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นคือโอกาสอย่างแท้จริง จงให้พนักงานทำงานด้วยรอยยิ้ม ลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุด พนักงานสำคัญรองลงมา และผู้ถือหุ้นสำคัญน้อยที่สุด ปรับตัวและเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะถูกเปลี่ยนแปลง ลืมเรื่องการหาเงินไปได้เลย ใส่ใจและดูแลลูกค้าประจำแทนที่จะไปค้นหาเทคนิคดึงดูดลูกค้าหน้าใหม่ ทัศนคติกำหนดอนาคตของคุณ บนถนนของการเป็นผู้ประกอบการ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ยากที่จะอธิบายให้ชัดเจน สิ่งที่อธิบายได้ชัดเจนมักไม่ใช่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ควรมองหาคนที่มีทักษะสมบูรณ์แบบ เพื่อเริ่มก่อตั้งบริษัทด้วย คนคนนั้นไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จ แต่จงค้นหาคนที่ใช่ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด สิ่งที่ไว้ใจได้ยากที่สุดในโลกคือมิตรภาพระหว่างมนุษย์ ฟรีคือคำพูดที่แพงที่สุด วันที่โหดร้าย วันพรุ่งนี้โหดร้ายกว่า แต่วันมะรืนจะงดงาม สิ่งที่ผู้ประกอบการไม่ควรทำ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ มั่นใจเกินไป ขาดความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ ถ้าคุณไม่รู้จักคู่แข่ง หรือมั่นใจเกินไป หรือไม่รู้จักความสามารถของคู่แข่งดีพอ คุณจะโดนทิ้งไว้ข้างหลัง อย่าเป็นพวกเขาในสุภาษิตนี้ ในตอนแรกพวกเขาปฏิเสธคุณ จากนั้นพวกเขาหัวเราะคุณ จากนั้นพวกเขาก็รบกับคุณ สุดท้ายคุณเป็นผู้ชนะ แม้ว่าคู่แข่งของคุณจะยังไม่เติบโตมากนัก คุณก็ควรระวังและถือว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งจริงจัง ขณะเดียวกัน ถ้าหากคู่แข่งของคุณเป็นยักษ์ใหญ่ คุณก็ไม่ควรมองว่าตัวเองเป็นแค่มดตัวเล็กๆเช่นกัน การเริ่มต้นบริษัท การเริ่มต้นบริษัทหมายความว่าคุณจะเสียรายได้ที่แน่นอน คุณไม่สามารถลางาน ลาหยุดยาว หรือเรียกร้องโบนัสได้ อย่างไรก็ตาม นั่นหมายความว่ารายได้ของคุณจะไม่จำกัด คุณจะได้ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณก็จะไม่ต้องทำงานให้คนอื่นอีกต่อไป ถ้าหากคุณมี mindset ที่แตกต่าง คุณจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง แต่ถ้าหากคุณเลือกในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น ชีวิตคุณก็จะแตกต่างจากคนอื่นเช่นกัน โอกาส ถ้าหากคนมากกว่า 90% มีความเห็นว่า ใช่ สำหรับโครงการใด ๆ ผมจะไม่เอาโครงการนั้นทันที เหตุผลง่าย ๆ คือ ถ้าหากคนจำนวนมากเห็นมันว่าดี แสดงว่ามีคนจำนวนมากกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ และนั่นก็ไม่ใช่โอกาสสำหรับเราอีกแล้ว